Record ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกค่ะ ไม่ว่าวันนี้นะคะ คุณจะเป็นครูอาจารย์อยู่โรงเรียนอะไรก็ตามนะคะ หรือจะเป็นผู้ปกครองรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษา ที่ตัวเองกำลังค้นหาตัวเองนะคะ ในการศึกษาต่อ วันนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีความรู้ดีๆนะคะ ที่จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็ให้น้องๆหลายๆคนที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม สาม หรือชั้นม หก นะคะ ได้มีโอกาสตัดสินใจในการศึกษาต่อในสายอาชีวศึกษาค่ะ และแน่นอนนะคะ ในวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้พูดคุยนะคะ กับอาจารย์ประจำสาขาวิชาช่างสำรวจก็คือเทคนิควิศวกรรมสำรวจนั่นเองนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ได้มีโอกาสสร้างลูกศิษย์นะคะมากกว่า สี่สิบ รุ่นนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับสาขาวิชาช่างสำรวจนี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ และที่สำคัญเลยตอนนี้โรงวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกนะคะ เราได้รับโครงการนะคะที่เข้าร่วมกับทางอาชีวศึกษานะคะ เกี่ยวกับภาควิชานี้ด้วยนะคะ เป็นหนึ่งในแปดวิทยาลัยนะคะ ที่มีโอกาสได้เข้าร่วม เพราะฉะนั้นมีรายละเอียดอย่างไรอยากจะให้ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ่าสวัสดีครับ ผมนายเสกสรรทัศนยิ้มนะครับ ทำหน้าที่หัวหน้าแผนกเทคนิควิศวกรรมสำรวจนะครับ วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกครับ
ค่ะอาจารย์คะ ถ้าพูดถึงเทคนิควิศวกรรมสำรวจเนี่ยจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ สอบถามอาจารย์นิดนึงค่ะ
เรื่องของเทคนิควิศวกรรมสำรวจโดยส่วนใหญ่นะเขาก็จะเรียกกันสั้นๆว่าช่างสำรวจ
ค่ะ อืม
หน้าที่ของช่างสำรวจอ่ะก็จะมีหน้าที่หลักๆคือหนึ่งก็คือมีหน้าที่ในการทำแผนที่หรือผลิตแผนที่
อืม
เพื่อนำแผนที่ไปใช้งานในด้านต่างๆ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นนำแผนที่ไปออกหนังสือสำคัญสำหรับที่ดิน
อืม
หรือนำแผนที่ไปใช้ในเรื่องของการออกแบบนะครับอันนั้นคือหน้าที่หลักๆเลย
อืม
หน้าที่ลำดับที่สองคือช่างสำรวจเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการสำรวจเพื่อการก่อสร้าง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสำรวจเพื่อเอาข้อมูลต่างๆของพื้นที่นะฮะไปออกแบบนะออกแบบเรื่องของการก่อสร้าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างขนาดเล็ก โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งโครงการก่อสร้างที่หลังจากที่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีงบประมาณเรียบร้อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
พร้อมที่จะก่อสร้างแล้วก็
อืม
ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยช่างสำรวจก็จะไปเกี่ยวข้องหมดในเรื่องของการกำหนดตำแหน่งของสิ่งปลูกสร้างต่างๆครับ
อืม
อันนั้นคือหน้าที่หลักๆของเราฮะของช่างสำรวจครับ
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอะไรก็ตามอะนะคะ ช่างสำรวจจะอยู่ในทุกทุกพื้นที่เลยนะคะยิ่งสำคัญมากไปกว่าตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทั้งทางอุตสาหกรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศมีความสำคัญมาก
ใช่ครับใช่ครับ
อยากจะให้อาจารย์ลองลองลองบอกนิดนึงว่าตอนนี้อุตสาหกรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยขาดแคลนวิชาชีพนี้เยอะไหมคะ
เอ่อสำหรับช่างสำรวจนะผมเรียกสั้นๆว่าช่างสำรวจแล้วกัน ช่างสำรวจเนี่ยจริงๆแล้วนะเด็กที่จบในสาขาเนี้ย
ค่ะ
หลักๆเลยนะฮะเขาจะไปทำงานในส่วนราชการเสียส่วนใหญ่
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนภาคเอกชนก็มีฮะโครงการก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่เด็กก็จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตามบริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดเล็กขนาดใหญ่ทั่วประเทศ
อืม ค่ะ อืมโอ
ซึ่งโครงการก่อสร้างเนี่ย
้
นะเมื่อประชากรเราเยอะขึ้น
ค่ะ
ประเทศชาติมีการพัฒนามันก็จะมีโครงการต่างๆเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม
ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างประเทศก็มีความต้องการฮะ
อืม ค่ะ
ในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ย
อืม
ช่างสำรวจก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในแปดสาขาวิชานะที่อาเซียนต้องการครับต้องการในสาขาสำรวจนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยิ่งมีในเรื่องของระบบรางเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็ในเรื่องของการก่อสร้างที่ที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะทำให้สาขาช่างสำรวจเนี่ยขาด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตลาดเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ แล้วตอนนี้เราเห็นว่ามันมีโครงการนะคะที่ทางวิทยาลัยเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมนะคะ เขาบอกว่ามี แปด แห่งทั่วประเทศนะคะก็คือแปด
ครับผม
วิทยาลัย เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการเรียนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ารับราชการได้ อยากจะให้อาจารย์อธิบายโครงการนี้นิดนึงค่ะ
อ๋อ ก็สืบเนื่องจาก ความต้องการของของตลาดนะฮะก็คือหน่วยงานราชการหรือแม้กระทั่งบริษัทเอกชนทั่วไปนะที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ขาดแคลนในสาขาช่างสำรวจ
ค่ะ
ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับของเรานะฮะร่วมกับสำนักงานกพ
ค่ะ อืม
ร่วมกับกรมที่ดินนะฮะร่วมกับสำนักงานการปฏิรูปนะที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ค่ะ
ร่วมกับกรมธนารักษ์นะได้ทำ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน
โอ้
เพื่อ ผลิตนะครับเด็กที่จบในสาขาช่างสำรวจ
ค่ะ
จบแล้วเข้าไปทำงานในสามหน่วยงานหลักนี้เลย
โอ
ครั้ บตอนนี้ เอ็ม โอ ยู เราก็ ดำเนินการทำแล้วแล้วก็ตอนนี้เปิดเราเปิดรับสมัครแล้วครับ
เปิดรับสมัครแล้วด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับรับสมัครแล้วครับ
มีน้องๆหลายคนอยากจะถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามาเรียนแล้วจบไปเนี่ยอยากจะรู้จังเลยว่าค่าแรงเป็นอย่างไร แล้วก็รายได้ใช่ไหม เขาเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะทราบว่า เอ๊ะ ในเรื่องของการเป็นช่างนะคะ ทำอะไรต่างๆมากมายเนี่ย มี มีค่าตอบแทนเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์ตรงนี้
อ๋อครับ ก็คือรายได้เนี่ยถ้าโดยทั่วไปนะถ้ารับราชการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจบในระดับปวสนะฮะถ้าเราบรรจุแล้วก็ได้รับการบรรจุแล้วก็ไปทำงานโดยในงานในตำแหน่งของช่างสำรวจในตำแหน่งของช่างระวัดก็ได้รับเงินเดือนโดยทั่วไปเท่ากัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นในระดับปวสก็ประมาณ หมื่นสองถึงหมื่นห้านะครับอันนั้นคือแค่เงินเดือนนะฮะ
ค่ะ อา
แต่ทีเนี้ยในสาขาช่างสำรวจเนี่ย
ค่ะ
มันมีงานทั้งงานในสำนักงานนะฮะแล้วก็งานภาคสนาม
ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นกรณีถ้ามีงานภาคสนามเราก็จะได้เรื่องของเบี้ยเลี้ยง
้ ค่ะ
ได้เรื่องเรื่องของค่ารังวัด
ค่ะ
ได้เรื่องของค่าคนงาน
โอ้ค่ะ
นะถ้าเดินทางออกนอกพื้นที่ไกลๆอ่ะมันจะมีเรื่องของพาหนะด้วย
โอ้ค่ะ
ได้ค่าพาหนะด้วยแล้วก็ถ้างานเรามีเป็นโครงการขนาดใหญ่มีการค้างคืนเนี่ยมันจะได้เรื่องของ
อื ม ค่ะ
ที่พักอะไรต่างๆด้วยฮะเพราะนั้นเงินเดือนนะครับผมการันตีได้เลยในระดับปวสเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
สามหมื่นขึ้นอยู่แล้วครับสามหมื่นขึ้น
งั้นแสดงว่างั้นแสดงว่าเราก็สามารถที่จะ
ไม่ต่ำกว่าสามหมื่น
อ่า เปิด ธุรกิจเองด้วยได้ไหมคะในส่วนของตรงนี้อืม
ทำได้ครับทำได้เพราะว่าช่างสำรวจเนี่ย
ค่ะ
นอกจากเรามีงานปกติแล้วเรายังสามารถรับงานนะฮะเขาเรียกเรียกว่ารับจ็อบ
อืม ค่ะ
ควบคู่ไปกับงานประจำเราได้ในเวลาว่างเสาร์อาทิตย์
ค่ะ เออ
อย่างเช่นในเรื่องของการรังวัดที่ดินเราก็สามารถทำได้ตรวจสอบแนวเขตที่ดินหรือโครงการก่อสร้าง
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยถ้าเขาต้องการช่างไปทำนะเราก็สามารถทำได้ไปทำแผนที่
อืม
นะเพื่อเอาไปออกแบบหรือไปกำหนดตำแหน่งของเสาเข็มในเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยเราก็สามารถทำได้หมดครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหก็ถือ
ควบคู่กับงานประจำได้เลย
โอ้ถือว่าเป็น
นะในเวลาที่ว่างครับ
ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างรายได้จากงานของเราไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าสามารถที่จะไปรับงานข้างนอกได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นทักษะวิชาชีพที่ค่อนข้างขาดสมมุติว่าถ้าเกิดนักเรียนของเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเห็นอาจารย์มานั่งอยู่ตรงนี้อยากจะเรียนแบบอาจารย์แล้วก็อยากจะมาเป็นอาจารย์แบบนี้ทำได้ด้วยไหมคะ
ครับ ครับได้ครับใช่ครับใช่ครับ ทำได้ครับทำได้แล้วก็ครูสำรวจนะฮะค่อนข้างขาดแคลนด้วยค่อนข้างขาดแคลน
ค่ะ เออค่ะ
หายากครับไม่ค่อยมีครับใช่ไม่ค่อยมีหาหายาก
หายากใช่ไหมคะ อืมเพราะว่าถ้าเด็กๆหลายๆคนนะคะที่อยากจะมาเรียนตรงนี้แล้วก็อยากจะมาเป็นคุณครูนะคะเหมือนอาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างๆนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าตอนนี้มีนักเรียนที่สนใจอยากจะสมัครเขาต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
สำหรับโครงการ เอ็ม โอ ยู นะที่ทำอย่างเมื่อกี้ที่ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเขาจะรับ ในในระดับปวสคือมาเรียนในระดับปวสที่เป็นระบบทวิภาคี
ค่ะ อืม
ก็จะรับเฉพาะเด็กที่จบในสาขาสำรวจปวชฮะเด็กที่จะมาสมัครก็คือต้องจบระดับปวชในสาขาสำรวจเท่านั้นครับใช่ครับสาขาสำรวจเท่านั้นมาเรียนอยู่สองปีฮะเรียนในสถานศึกษาหนึ่งปีแล้วก็ฝึกงาน
ค่ะ อืม สำรวจอ๋อค่ะ ค่ะ
หนึ่งปีตามหน่วยงานสามหน่วยงานหลัก
ค่ะ
ที่ที่ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน
แล้วถ้าตอนนี้น้องๆกำลังเรียนอยู่มสามกำลังจะจบอาจารย์แล้วอยากจะมาเรียนสำรวจ สามารถมาสมัครแล้วก็มาเรียนได้เลยไหมคะ
อ๋อทำได้เลยครับเพราะว่า เอ็ม โอ ยู ที่เราทำเนี่ยก็คือเราทำแล้วก็เซ็นไว้ห้าปีครับ
ค่ะ อืม
ห้าปีซึ่งปีนี้เราจะเปิดรับปีแรก
ก็ ค่ะ
เพราะนั้นเด็กมสามถ้าจะเข้ามาเรียนต้องต้องมาเรียนปวชก่อน
อ่า
จบปวชก่อนถ้าสมมติมสามตอนนี้ถ้ามาสมัครตอนนี้นะครับ
ค่ะ
จบแล้วนะถ้าเข้าโครงการแล้วก็จะเป็นรุ่นที่สี่
อ่า
เป็นรุ่นที่สี่ครับแล้วก็ถ้ามสองตอนนี้นะฮะเราเรียนอีกหนึ่งปีจบมสามถ้ามาสมัครเรียนปวช
ก็จะเป็นรุ่นที่ห้า
เป็นรุ่นที่ห้าแล้วก็โครงการนี้มีโอกาสขยายเป็นเจ็ดปี
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าสำนักความร่วมมือเนี่ยกำลังพูดคุยกับ
อืม
หน่วยงานอีกหลายหน่วยงาน
ค่ะ
ให้มาร่วมใน เอ็ม โอ ยู ด้วยกันครับ
ค่ะ โอ
อาจจะไม่ใช่แค่สามหน่วยงานและอาจจะมีเพิ่มครับตำแหน่ง
้ ค่ะ อ๋อ
ตำแหน่งต่างๆที่ว่างก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นแสดงว่าตอนนี้นะคะน้องๆที่เรียนอยู่มสองนะคะแล้วก็กำลังจบมสามนะคะณตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของการเรียนต่อน่าสนใจจริงๆค่ะโครงการนี้นะคะก็อยากจะให้น้องๆหลายคนนะคะมีโอกาสได้มาเรียนนะคะสาขาช่างสำรวจซึ่งตอนนี้เนี่ยวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกของเรายังรับอยู่ไหมคะอาจารย์
ยังรับครับยังรับครับยังรับยังรับอยู่เรื่อยๆตอนนี้ในสาขาสำรวจยังไม่เต็มนะครับเพราะนั้น
ค่ะยังรับนะคะ ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะฮะเข้ามาได้เลยครับสมัครได้เลย
ก็ต้องก็ต้องรีบหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อโครงการเราออกไปนะคะได้ข่าวว่ามีเด็กๆที่สนใจที่อยากจะเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆนะคะที่กำลังมองหานะคะที่เรียนแล้วก็มีงานทำก็อยากจะให้มาติดต่อที่วิทยาลัยของเราตอนนี้ก็สามารถที่จะเริ่มสมัครได้นะคะตั้งแต่วันที่
ครับผม
สิบ มีนาคมนี้เป็นต้นไปสำหรับปวชนะคะที่จะมาเรียนในช่างสำรวจอาจารย์คะสุดท้ายนะคะอยากจะให้อาจารย์ฝาก
ครับครับ ครับ
กับลูกเพจของเรานะคะวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกว่าอยากจะให้อาจารย์ฝากนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยการเรียนในระดับอาชีวศึกษาของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเราสอนเด็กของเราให้มีงานทำถูกไหมคะอาจารย์แล้วก็ในตลาดอุตสาหกรรมเนี่ยเราต้องการจำนวนเด็กที่มีทักษะฝีมือเป็นจำนวนมากอยากจะให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจที่จะเรียน
ใช่ครับ
ฝากฝากฝากถึงผู้ปกครองด้วยค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากอย่างนี้แหละครับผมผมอยู่สำรวจนะครับก็อยากจะฝากในสาขาเทคนิควิศวกรรมสำรวจของวิไลของเราเนี่ย
ค่ะ
เราเปิดสอนมา มานานแล้วครับมีบุคลากรมีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมเพียบพร้อมนะฮะเด็กที่จบโดยส่วนใหญ่นะจะเข้าไปอยู่ในส่วนราชการ
อืม ค่ะ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับอยู่ตามหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินกรมที่ดินนะฮะหรือที่ดินจังหวัดหรือที่ดินจังหวัดประจำสาขาต่างๆกรมธนารักษ์สำนักงานสปก
อืม ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งกรมชลประทานกรมทางหลวงจัดรูปที่ดินพัฒนาที่ดิน กรมศิลปากรกรมเจ้าท่าอีกเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสาขาสำรวจเนี่ยเป็นสาขาหนึ่งนะฮะ ที่น่าสนใจนะครับโอกาสได้งานค่อนข้างสูง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ผู้ที่มีบุตรหลานนะอยากที่จะเข้ามาเรียนในสาขาสำรวจจบแล้วนะรับรองฮะ มีงานทำมีงานทำแน่นอนนะก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากกันนะคะอาจารย์แล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่ยังติดตามเพจวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกอยู่เราจะมีความรู้แบบนี้นะคะมาให้ท่านเรื่อยๆนะคะฝากครูแนะแนวนะคะรวมไปถึงผู้ปกครองหลายๆท่านที่ท่านมีความสนใจอยากจะให้ลูกของท่านนะคะมาเรียนในอาชีวศึกษาแน่นอนค่ะวิทยาลัยเทคนิค
ครับ
ตัดได้ไหมตรงเนี้ย ตัดได้ไหม
ตัดได้
มันมันลองไม่ใส่ต่อไปเลยครับ
ฮะ อะไรนะ
มันดิดยาวครับถ้าเกิดลองแฮมแล้วก็ใส่ต่อได้เลยครับ
เหรอเออไม่ได้ละนะคะอ่ะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดอ่ะเดี๋ยวจบ
ใช่ครับ เอาเอาเอาจบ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 อย่างเมื่อกี้ใหม่ก็ได้ครับ
จบแล้วหนูก็ตัดไปเนาะโอเค เดี๋ยวพี่จะสรุปจบนะและสุดท้ายค่ะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าทั้งผู้ปกครองนะคะแล้วก็คุณครูที่จะแนะนำนะคะนักเรียนนักศึกษาแล้วก็บุตรหลานมาเรียนต่อเนี่ยจะได้มีช่องทางนะคะในการที่จะเลือกเรียนเพื่อให้มีงานทำนะคะและแน่นอนค่ะสายอาชีวศึกษาของเรานะคะหรือวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกของเราเนี่ยได้เป็นสถานศึกษาหนึ่งนะคะที่ผลิต
ครับผม
บุคลากรนะคะที่มีสมรรถนะสูงค่ะแล้วก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนที่มาเรียนกับเราได้งานทำแน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะกดติดตามเราไว้แล้วก็มีข่าวสารอะไรประชาสัมพันธ์เราจะมีมาบอกกับท่านเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปให้ครูชาร์ปตัดนะ
ได้ครับ